สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Redmi นะคะ เครื่องนี้เป็น Redmi Note 12 Pro นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอเทียมนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นจอด้านล่างนะคะ นี่ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ ก็จอด้านบนนะคะ นี่นะคะ
โอเค
ค่อนข้างจะโอเคเลย
จะแจ้งอาการเสียกับ
แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ
ตัว
จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
Air นะครับเครื่อง Air 405พวกเนี้ยผมเจออาการเสียแบบนี้บ่อยก็คือ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเช็คระบบทัชสกรีนกันนะคะ
เสียบสายชาร์จของบางคนเนี่ยไม่เข้าเลยนะครับ ของบางคน
นี่นะคะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะจุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
ต้องซื้อหัวชาร์จกับสายชาร์จใหม่ถึงจะเข้า นะครับ ของบางคนเข้าช้านะครับ อย่างเครื่องเนี้ยเข้าช้าแล้วก็เสียบกับคอมพิวเตอร์ไม่เจอนะครับค้นหาไม่เจอนะครับ อันนี้เป็นที่ตัวเมนบอร์ด เป็นที่ตัวเมนบอร์ด
ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะต่อไปสีจอนะคะ
ค่าซ่อมเมนบอร์ดจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,500 นะครับ ใช้เวลาซ่อมประมาณ 1-2 วัน
นี่นะคะ
ฮัลโหลค่ะโทรจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ
สีจอไม่เพี้ยนไม่มีดีพิกเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ
แต่ถามว่าตอนนี้ชาร์จเข้าไหม
ของพี่จะ
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
ชาร์จเข้าอยู่นะครับแต่ว่าชาร์จเข้าช้า แล้วก็
ปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับ
อาจจะต้อง
ปุ่มเมนูปุ่มโฮมกดได้นะคะ
ใช้หัวชาร์จกับสายชาร์จ อันใหม่ถึงจะชาร์จเข้า และทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าหัวชาร์จกับสายชาร์จของลูกค้าเนี่ย
ต่อไปสัมผัสนะคะ
เสียด้วยหรือเปล่า บางทีมันเสียที่ตัวเครื่องก็ไม่ได้เสียที่หัวกระสายที่
เดี๋ยวหนูแจ้งเครื่องจะมีสแกนหน้าที่หนูเข้าเช็คไม่ได้นะคะเพราะว่า
น้องไปเอามานะครับ
ของเจ้าของเครื่องนะคะ
ทีนี้
ส่วนอื่นใช้งานได้ปกติ
ลูกค้าหัวกระสาย ขอโทษนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
นี่นะคะ
เปลี่ยนเป็น Type C
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน0 สี่เหลี่ยม
หัวกระสายที่ใช้อยู่ใช่ของมันเองไหม ใช่ของ Apple ไหมที่ใช้
อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
ปกติเขาจะใช้ที่ตัวติดมาเนี่ยแหละ
ตัวติดมา
ที่ตัวมากับเครื่องเนี่ย
รุ่นเนี้ยตัวติดมามันจะมีแค่สายหัวจะไม่มี
นี่นะคะ
อ่า
นะครับ ต้องดูว่าใช้หัวอันไหน
น่าจะเป็นหัว
ส่วนใหญ่
ปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับ
ของแม่เขา ใช้
ปุ่มเมนูปุ่มโฮม
A13
กดได้นะคะ
อ๋อ
ถ้าใช้ตัวนั้นนะมั้ง
นี่นะคะ
จริงๆแล้วก็ใช้ด้วยกันได้นะ
อ่า
จริงๆแล้วใช้ด้วยกันได้
เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
ที่เสียส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปใช้กับ หัวชาร์จของยี่ห้ออื่น
สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
หรือไม่ก็เป็นของที่เกรดไม่ดีมันถึง
ขอบคุณค่ะ
แต่เพราะแม่เขา
จะเสีย